รักแท้ของคุณคือใครนะคะ แล้วคนแบบไหนที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตของคุณ ที่จะมาเป็นรักแท้ให้กับคุณหญิงไม่ได้สับไพ่เลยหญิงจะสับไพ่ไปเรื่อยๆนะคะ ให้ไพ่เราหญิงจะหยิบมาแค่6ใบนะ เราจะได้เปิดกันไปสดๆเลย หญิงจะอ่านไพ่ตามที่ขึ้นนะคะ อาจจะแบบไพ่อาจจะไม่ได้ perfect ในเรื่อง ที่เราอยากจะได้หรืออะไรอย่างเงี้ยนะ บางทีมันอาจจะแบบตรงกันข้ามอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ขอให้ไพ่เล่าเรื่องให้เราฟังดีกว่านะว่ารักแท้ของเราเป็นลักษณะแบบไหน เป็นใครนะคะ Judgment นะคะ Judgment เป็นไพ่ที่แบบ เจอปุ๊บรักปั๊บอะ จะหรือว่าเป็นคนเก่าๆของคุณก็ได้นะไพ่ Judgment จะเป็นอะไรที่แบบเป็นอดีตนะ เป็นอดีตชาติ เป็นอดีตอะไรเงี้ยนะคะ รักแท้ของคุณก็จะเป็น คำว่าเจอปุ๊บรักปั๊บก็คือคุณอาจจะรู้สึกถูกชะตากันตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอนะคะ หรืออาจจะเป็นแบบ เจอปุ๊บแล้วรู้สึกว่าคนนี้รู้สึกว่าเราคุ้นเคยจังเลย หรือไม่ก็แบบรู้สึกว่าเราจำกันได้นะ หรืออาจจะมีอะไรบางอย่างที่ดึงดูดเข้ามาหากันนะคะ หรือว่าเขาอาจจะเจอคุณปุ๊บเขารู้สึกชอบคุณเลย หรือว่าแบบคุณอาจจะเจอเขาแล้วคุณรู้สึกว่าคนนี้ ไม่เหมือนคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คนนี้มีสามหู <laughs> ไม่ใช่นะ คนนี้แบบไม่เหมือนคนอื่นรู้สึกถูกชะตาเป็นพิเศษอะไรอย่างเงี้ยนะคะ The World นะคะ เวลาคุณอยู่ด้วยเนี่ย คุณจะรู้สึกสบายใจนะคะ รู้สึกสบายใจ รู้สึกมีความสุข รู้สึกว่าแบบ ไม่ว่าเขาจะทำอะไรผิดหรือว่าทำอะไรไม่ดีกับคุณ คุณก็ไม่ถือสาเขาเท่าไหร่นะคะ ก็อาจจะรู้อยู่แล้วว่าคนเรามันผิดพลาดได้ มีการให้อภัยกันได้บ่อยๆ โดยที่คุณไม่แค้นไม่เคืองเลย อีกนัยนึงนะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างภาษาก็ได้นะคะ เป็นคนแดนไกลที่ใช่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นชาวต่างชาติต่างภาษานะ10ถ้วยนะคะ คุณอาจจะเจอกันแล้วก็ได้นะคะ มีโอกาสที่จะเจอกันแล้วนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นคนในอดีตของคุณที่เคยคบกันนะคะ หรือมี ช่วงเวลา ร่วมกันนะคะ ถ้าใครยังไม่เคยเจอแล้วก็ยังสัมผัสไม่ได้ว่าแบบจะเป็นคนนั้นคนนี้นะคะ แสดงว่าคุณกำลังจะเจอ3ใบนี้นะ ถ้ามาเรียนกับหญิงจะบอกเลย3ใบนี้คือไพ่เนื้อคู่ทั้งหมดนะคะ Judgment เป็นไพ่เนื้อคู่แบบตามกันมาแต่อดีตชาติ The World เป็นไพ่เนื้อคู่ที่รักกันชอบกันไม่ต้องแต่งก็ได้อยู่ด้วยกันแบบมีความสุขนะคะ10ถ้วยเป็นไพ่ความรักที่ดีที่สุดในสำรับ คือเป็นไพ่เนื้อคู่หมดเลยอะที่ขึ้นมานะคะ เป็นรักแท้จริงๆนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณนะคะ รอใครสักคนอยู่แล้วคุณรู้สึกแบบนี้ เคยรู้สึกแบบนี้กับใครอะแสดงว่ามันยังมีโอกาสอยู่นะคะ7ไม้เท้านะคะ เวลาที่คุณอยู่กับคนคนนี้ คุณจะเห็นเลยว่าเขาเป็นคนที่ฉลาดนะ เป็นคนฉลาด เป็นคน active เป็นคนชอบทำนั่นทำนี่ มีความฝันเป็นของตัวเองนะคะ แล้วก็มีความที่รู้สึกว่าอยากจะเติบโตไปอีกขั้น อยากทำธุรกิจ อยากทำงาน อยากจะมีการเติบโตไปนะคะ 8เหรียญ แล้วก็ไพ่ The Lovers นะคะ เป็นคนที่มี skill ด้านใดด้านหนึ่งดีนะคะ อย่างเช่นว่า เขาอาจจะเป็นคนดูดวงเก่ง ก็เก่งด้านนี้ไปเลยหรืออาจจะเป็นคนที่แบบเป็นช่างก็เป็นช่างเก่งไปเลยอะไรอย่างนี้นะคะ มีความเชี่ยวชาญหรือบางคนอาจจะเป็นคนแบบพูดเก่งนะคะคนพูดเก่งก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างมีวาทศิลป์ก็เก่งด้านใดด้านหนึ่งมีความเชี่ยวชาญของตัวเองเป็นคนมีความเก่งเฉพาะตัวที่ อาจจะหาคนเปรียบเทียบได้ยากอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็เป็นไพ่ The Lovers ขึ้นด้วย มันเป็นไพ่ความรักอะความรักความเข้าใจความหวานแหววความรู้สึกแบบ เข้ากันได้ทุกมิติอะ ไพ่เนื้อคู่ขึ้นมา4ใบใน6ใบคุณว่ามันบังเอิญเหรอ มันไม่บังเอิญนะ หญิงเลือกมาจาก78ใบอะนะคะ หญิงว่าคุณน่าจะเจอกันแล้วประมาณ 80% ที่มาดูเนี่ยน่าจะเจอกันแล้ว น่าจะเคยเจอกันแล้ว น่าจะเคยคบกันแล้ว หรือ จะ in relationship อยู่ในตอนนี้ก็ได้นะคะ อาจจะคบกันอยู่ในตอนนี้ก็ได้นะคะ เมื่อกี้หญิงพูดอะไร <laughs> อ๋อ หญิงจะบอกว่าในความรักความสัมพันธ์ในชีวิตคู่นะคะ บางคนเนี่ยเขาอยู่ด้วยกันแต่เขาอาจจะไม่ได้เข้ากันได้ทุกมิตินะ อาจจะเป็นเช่นนะคะ เรื่องหัวใจอาจจะแบบ 100% เป็นคนแบบ เข้าถึงทางจิตใจ 100% แต่ทางกายอาจจะเข้ากันไม่ได้ ดีเท่าไหร่นะคะ แต่ถ้าเป็นคู่รักของคุณคนนี้จะเข้ากันได้ทุกมิตินะคะ คือบางทีอ่ะมันอาจจะเข้ากันไม่ได้ในช่วงเริ่มต้นหรืออะไรก็แล้วแต่มีจุดสะดุด แต่สุดท้ายคุณจะเข้ากันได้ดีมากๆนะคะ ทุกเรื่องเลยทำให้คุณไม่สามารถที่จะเลิกกันได้ หรือ ไม่สามารถที่จะทำให้ลืมกันไปได้เนาะอย่างเช่น judgment ขึ้นมาเนี่ยเป็นไพ่คนรักเก่าอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าห่างกันไปก็จะมีความรู้สึกว่ายังคิดถึงคนนี้อยู่เลยยังอยากจะกลับมาหากันอยู่ นะคะ แล้วก็ มันจะมีบางอย่างนะคะ ที่ดึงดูดคุณสองคนเข้าหากันจะมีบางอย่างที่คุณสองคนรู้สึกว่ามันไม่มีในคนอื่นอะอย่างเช่นแบบ อาจจะไม่ใช่เรื่องแบบรูปร่างหน้าตาอะไรเงี้ย แต่มันจะเป็นพลังงานบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคนนี้คือคนที่ใช่ของคุณนะคะ เขานะคะอาจจะทำงานเกี่ยวกับ import export นะคะทำงานอยู่ต่างประเทศต่างชาติต่างภาษาทำงานออนไลน์นะคะ เป็นอินฟลูเอนเซอร์เป็นแบบ เป็นทำงานแบบในวงการแบบ โลกออนไลน์ก็ได้นะคะ หรืออาจจะเป็นช่างอะไรสักอย่างหนึ่ง หรือการเงินการงานของเขาอาจจะอยู่ในระดับที่มั่นคงระดับหนึ่งแล้วนะคะ ไม่ได้มีชีวิตที่เหนื่อยยากลำบากแล้วในตอนนี้นะคะ ทุกอย่างมันจะ settle แล้วนะคะ หรือตอนที่คุณเจอเขาอะ ถ้าเกิดว่าไม่ใช่คนเก่าแล้วคุณเจอเขาแล้วคุณรู้สึกว่าใช่อะไรเงี้ย ตอนนั้นมันจะลงตัว มันจะทุกอย่างมันจะลงตัว มันจะดีอะ มันจะเลิศ มันดีมันเลิศมากนะคะ นี่คือคู่แท้ของคุณนะคะ หญิงทายว่า 80% คุณน่าจะเคยเจอกันแล้วนะคะ ก็ขอให้มีแบบไม่ว่าจะเป็นคนเก่าคนใหม่ หรือคนที่กำลังรักกันอยู่นะคะ ก็ขอให้รับพลังงานดีๆนี้ไป แล้วขอให้คุณมีความสุขกับความรักทุกวันนะคะ มีอะไรไม่เข้าใจก็ค่อยๆพูดค่อยๆจากันนะคะ แล้วก็อย่าใช้ความรุนแรงกับความสัมพันธ์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการพูดหรือการกระทำก็แล้วแต่นะคะ ขอให้ทุกคนอยู่กับพลังงานที่สดใสแล้วก็มีความสุขนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามสำหรับใครที่อยากจะปรึกษาดวงส่วนตัวนะคะ ก็ติดต่อเข้ามาได้นะสำหรับวันนี้บ๊ายบายและสวัสดีค่ะ